สบายดีจ้าป้าลุง มื้อนี้ก็มาลงมาลุ่มเด้อจ้า ลงมาตำข้าวปุ้นสู่พ่อของทองกิน ว่าแซ่พรกินนะคะ พร นี่ พรเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ย น้ำได้เหี่ย
ไปวะเนาะ
ไปนำบ่เสียงบ่เซิงนั่นติ
เออ ยังไงตัดไม้อยู่
หาตัดเอาเป็นก็ก้นไม้ก้นหยังนะ
เรามักคบแต่ผู้ชายเนาะ
แม่น
ว่าซี่ซะเนาะ ตั้งกล้องซะบัดนี้
ข้อยรู้สึกว่าพรมักไปแต่นำคนขี้ยาเลยเนาะ คือเขาก็มาครบเลยจ้า อันนี้ก็เป็นของหวานเรากับกะปิ เอามาตำใส่สูตรลับพี่น้องเอ้ย
เผ็ดๆ นั่นจังแซ่บเนาะ
แม่น หากเราติบ่ค่อยกินเผ็ด
มะนาวข้าวปุ้นข้าวปุ้นเอามา
แม่น
เองเบิดเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอามาครบหมด
มากินอยู่ริมแคมป์หนองเลยจ้า นี่
บ่ได้หลาย
ลองงมอีก
เออ สบายดีแน่นะ
จะต้มแล้วบ่อะไรนะพ่อ
สบายดีพี่น้อง
หอยจะต้มแล้วจ้ะ
นี่กะปูอยู่นี่
ในคู่แล้วงมตื่มนี่แหละน้ำไม่น้อย
เขาบอกอยู่ว่าเขาอยากกินหอย ลุงงมไปให้ซื้อน้ำดอก
ได้ยินแล้วว่า ว่าถ้วยหนึ่ง
เบิ่งก่อน เพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง
ตอนพ่อพ่อ
พรไปใส่
พ่อมาเข้าไปแล้วปลาไหลแล้วก็ไปกับบักเชฟ
นั่นบ่มีบ่มี
เข้าไปเห็ดอยู่เนาะ
ก็ให้เตาเขา
โอ้ เขาเผาถ่านเขาวะ
เออ
ลืมยังบ่ทอง
เขาเผาถ่านเขาคือจะเผา
มะกอกเด้อพี่น้อง เห็นคักอยู่บ่ทองหัวหางคางลาย
เห็น
ชัดเจนเลย อ้าว มันกระเด็นออกแล้วมะกอกนี่ก็แซ่บๆ เนาะ เนาะลุงพงษ์เนาะ
อ๋อ มะกอก
โอ้ย ตำใส่มะกอก บ่เอาอันนั้นมาแบ่งให้เรานะ เขาก็กินคือกัน
ใส่ใบตองนี่เลยนะ
เนาะ
เออ
เนี่ยมันคักดิ
เออ เอา เอา เอา
ครับ ก็สดเลย
ไอ้นั่นบ่
ได้ตายไปเลย
เออ เออ เขาสิแบ่งใบตองเจ้า
บ่วงเจ้าบ่มี เจ้าก็มือยุบ
เออ
เราสิรับลายอย่างเนาะ โอ้ย ใส่ใบตองโลดอยู่ในป่าในดง
มือเฮ็ดถ่าน
บ่มีถ่าน ถ่านน่ะก็เจ้าเอาแหละบ่ถ่าน
เขาเอาแล้ว เสี่ยวเอาแล้ว
ยาซะ เขาเอาแล้วก็ยา
รอบหน้าก่อน
ข้อยเห็นเจ้าไปขายให้นางอ้นอยู่
ยังติดหนี้ไปได้ชมหนึ่งนี่
เขาจมน้ำข่อยอยู่
เออ เอาเงินมันไปเมื่อละ 50
เออ มันเอา
ซื้อน้ำมัน หากว่ายังบ่ทันได้ขึ้นไปส่งให้ เออ ใช่นี่ก็แทบจะกินแล้ว
อย่างนี้
ພວກແມວຕາມມາພີ້ ພີ້
แมว เออ แมวก็มาฮอดพี้ เบิ่งคักแล้วบัดนี้ ต้องหอมเด้ลุงพงเอ้ย
เจ้าไปสิไปนำละแมว
ลุงพงว่าบ่อยากเบิ่ง
โอ้ ตำข้าวปุ้นมาคักแท้
เนาะ มันคักแท้ๆ แม่นความลุงพงเว้า
ตำข้าวปุ้นมันคักคือ
หยัง ลืมหมากนาว
ข้อยมักกินตำบักหุ่ง
พากันไปเช้าเช้าไปตลาดบ่
บ่ได้ไปทางไหน เฮาก็อยู่เฮือนหั่นแหละ คือบ่ไปขายให้ทานนะ
ขายพวกเขา ผู้ดาเพิ่นมาเอา สาวกระสอบ
ไปเอา
มันดมค่ะ
ติ มันดมหา
เอา
พระเจ้าแมวเหรอ
ของอ่ะ ลุงพงเอาของหวานเจ้า
โอ้ย เดี๋ยวได้กินของหวานแล้วนะ พ่อนี่กระทงนึง
เอาโดด เอาสิ เอาสิ
ใส่ถุงยางก็ได้
ใส่นี่เลยเนาะ เอาเลยค่ะ ใส่เติบเลย เอาโลด หัวหน่อยนะ
หวานมันนะ
แซ่บนะลุงพง อัดค่อยนะท้อง เอาไปกินแซ่บอยู่
โอ้ แมวก็นำหอด
พอนั่นเนาะ คันคนอื่นชวนแล้วก็ไป อ้าว ไปไว้ยังทางนั้น มาผิดก็บ่นี่ คันคนอื่นชวนน่ะไป คันอันนั้น คันเฮ็ดเวียกให้พ่อน่ะบ่เฮ็ด หมอนี่ก็แปลกเนาะ แยกให้เราเด้อ นี่ เอาใส่ถุง ยังบ่ได้ตำ จักหน่อยตำลุงพงนี่ก่อนสิกิน เซล เฮ้
แม่
เบิ่ง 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 มันหิวมันบ่
ก็อยาก
มันอยากแล้วเหรอ แบ่งให้เรานำ
ถุงยาง
เออ อ๋อ โต เป็นตาแซ่บอันนี้ลุงพงเอ้ย เปลี่ยนบรรยากาศเด้อพี่น้อง มากินพี้แหละ
ใส่กระเป๋าจักหมดอุลูด
คน 400,000 ไหน
เออ พ่อก็เรียกพ่อจะได้แสนหนึ่ง
โอ้ นั่นบ่
ให้เพิ่นซะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ตักให้แล้วก่อน
นี่จาน
มา เออ จานธรรมชาติแล้วมา
นี่ค่ะ
อ๋อ เจ้านี่ก็ 300,000 แล้ว
แล้วเลยบ่
เออ ไปเปลี่ยนจักรก็ จักรก็ 260,000 เจ้าเหลือเงิน 20,000
เฮ้ย
มาใส่
ลุยลุงพงบัดนี้
โอ้ย
เอา จะไปยิ้มเหียได้
กินอันนี้แหละ อ่ะ
เออ
มาเด้อพี่น้องเด้อ ลุงพงก็แบ่งใส่จานเด้อ ช่วยเรา ໂລດຜັກພໍບໍ່ລຸງພົງ? ກິນທອງ
ໄດ້ໄມ້ຄ້ຳຫົວພ້ອມ
ເນາະ. ລຸງພົງເອີຍ ມັນເຫ່ຍເດີ ທອງ ພອນເນາະ ບໍ່ໄດ້ກິນຊະເພິ່ນເນາະ. ເຂົ້າປ່າເຂົ້າດົງຢູ່ ເປັນໃດ?
ຄັກເລີຍ.
ແຊບບໍ່? ຫາຍເມື່ອຍແລ້ວເນາະລຸງພົງເນາະ. ຂຶ້ນແມ່ທອງ ນາງທອງບໍ່ຄິດຢາກນະ.
ຈ້າ.
ເຮົາບັດຄິດຢາກແທ້ເນາະ. ເພິ່ນຊື້ມາວ່າເນາະ.
ຕອນເຈົ້າໜ້າທີ່ໂຮງຮຽນລະບອກຢູ່ຫາພາດມາໂຮງຮຽນ ຂອງມັນບໍ່ມີ.
ເພາະບໍ່ມີໝາກຫຸ່ງຮະ.
ເອີ ໜ້າຈະໄປຊື້ເນາະ.
ເອີ ຈະຊື້ມາ ຜັກສະຫຼັດກຸ້ຍມາໂລດ. ໂອ້ ສີດຳອີກແນ່ນະ ມັນຢາກກິນ ແມວມັນຫິວເດ້ ບໍ່ມີເຂົ້າໃຫ້ແມວບໍ?
ນີ້ແຫຼະ.
ມັນບໍ່ອີ່ມ.
ນີ້ຢູ່ໃນນັ້ນ.
ມັນກິນຊະເດ້ ມັນບອກ ໃສ່ຕົ້ນມັນ. ພອນບໍ່ຢູ່ເນາະ ພອນຢູ່ກໍເລົ່າໃສ່ ເລົ່າໃສ່ແລ້ວນີ້.
ເອີ
ຫຼືວ່າຢູ່ດອກ ບໍ່ໝົດດອກເນາະ. ຫຼາຍປານນີ້ ໂລໜຶ່ງຊື້ມາ. ຄິດຢາກນະ ບໍ່ມີໝູ່ກິນນຳນະທອງ ມາຕຳຢູ່ນີ້ ໃຄແນ່ລົງພຸງເນາະ.
ຕຳເຂົ້າປຸ້ນ ຄັກ
ຄັກບໍ່?
ສຸດຍອດ ເອີ.
ລາວມັກກິນຕຳເຂົ້າປຸ້ນລຸງ.
ເອີ
ໂອ້ ຈັ່ງນີ້ ວ່າ
ຕຳຫຍັງກິນນະຄະ ມັນໄດ້ກິນຂອງເພິ່ນ
ມີແຮງເດ້ເນາະ. ໃນຊ່ວງ
ບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍຈະກິນເລີຍ ມັນໄດ້ກິນແຕ່
ຊ່ວງນອນໄດ້ນີ້ໄດ້ເໝືອນເວົ້າໄດ້ ຂ້ອຍກໍຢາກໄດ້ພີ່ນ້ອງ ປ່ຽນບັນຍາກາດ ນັ່ງນະແຄມ ຫອຍນີ້ຫາຫຼາຍບໍ່ຖາມແລ້ວລຸງ ບໍ່ລຸງພົງ
ຮະ
ຫອຍຢູ່ນີ້ບໍ່ຫຼາຍຫະ.
ນີ້ງົມໆຕາມແຄມ ເອົານີ້ຍັງຄັບ
ເຈົ້າກໍງົມໃຫ້
ລາວຊິອັນນັ້ນລາວເດ້ ລາວເຮັດຖ່ານລາວນະກະບາບລາວ.
ງົມເອົາເອງຢູ່ແລ້ວ.
ບໍ່ມີເວລາງົມບໍ່ຫອຍນະ? ເຮັດຖ່ານເນາະ. ເຮັດອັນນະ ຖ່ານລາວກໍຂາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
เฮ็ดทงแดดนี่บ่มีเฮ็ด
ฮะ
เฮ็ดทงแดดนี่บ่มีเฮ็ดว่ะ
มันแห้งแล้งเนาะ นอกจากเฮ็ดถ่านเนาะ
มาติดไว้เลย
มันได้ไวบ่
โอ้
ยามแล้งเนาะ บัดนี้อัน แล้วบัดนี้อันนั้น ยามฝนกะหาเห็ดกินเนาะ
เออ
ยามเผาถ่านบ่มีคน ยามเฮาเฮ็ดคนเต็ม
เพื่อนๆ เพิ่นเข้าคุกจนหมดเลย เงียบกริบเลยเนาะ เดี๋ยวนี้ ดีเลย เอาอีกบ่ บอกเด้อ คันหมดเด้อ
บ่มีกินบ่หมด
หมดอยู่ดอก เรากินเราอยากอยู่ แซ่บได้ตำข้าวปุ้นเนาะ ลุงปองเนาะ คันซื้อก็จักเนาะ เมื่อได้อาบน้ำเฮาทง <laughs> ทงคนเนาะ
เออ
นอนบ่บางใดนี่เฮา อันน่ะ บางนะ นอนบ่หลับบ่
บ่นอน นอนมาก็วินหัว วินหัวมีตลอด
คันนอนมาเนาะ มันคงบ่เคยนอนเว็นเนาะทองเนาะ
บ่นอนบ่ค่อยนอน บางมื้อค่ะ เผลอหลับก็ตื่นมาวินหัว
พ่อน่ะดุ แต่จะนำคนอื่นได้ นำพ่อแล้วบ่ดุเนาะลุงพงษ์เนาะ
เจ้าคือกัน เจ้าก็บ่ปานใดเนาะ คนอื่นค่ะ
นำคนอื่นแล้วไปนำมา ไปนำผู้ชายแล้วก็ เขาพาเลาะหยังนะฮะ ตัดไม้วะ
แบบก้นยังก็เหงายังเหงาหนีอะไรเนาะพ่อเนาะ คือโต เห็นคนเหงาจากเหงายังเหงาอยาก
จะไปหาไปสั่งเนาะ อะไรเนาะ เผ็ดบ่ลุงพงษ์
เผ็ดเลย
ก็เราไปกินเผ็ดกัน
เราไปกินเผ็ดเหรอ
พอเลย
น้ำมันแห้ง
พอแล้ว เผ็ดพอ
มาม่าเสียหายมันสิเหี่ย
เออ เอาใส่ถุงให้เรา
กินของหวานได้ใส่แก้เผ็ด
เออ
นี่เอา
ห่อไว้กิน แก้เผ็ดกินของหวาน แกะขนมให้เรากินแน่ บาปละ
เอาก็หอย ก็คือหนองเทิงได้อยู่ดอกหอย
หนองใด
หนองเทิงพุ้น
หลายบ่ มันไกลนะ
มันบ่ได้ หอยคันหลาย
หอยคันหลาย
โอ้ย
เล่าสู่เราฟังไหม หนูนาจะได้เฮือนได้ ลุงพงษ์เอ้ย
ได้เฮือนปะกว่า
เออ
เขาโทรมากับ
เออ เขาสิได้เฮือนได้
กระโปงมา
มึงอยากเมือบ่
เมือ
เมือบ่ได้เนาะ
ก็ไปหาแม่ ก็ไปหาแม่เขาโทรมา
ไปหาแม่
ไปหาแม่ โทรนะ อยู่บ้านจอมหาดพู้น ท่านจอมหาดโทรมาบอก
เอ้า หาลาวอยู่ไสนะครับ
มันโป่งบ้าไปเลย
เห็นลาวแล้ว
เขาเห็นแล้วเขาโทรบอก
ไผโทรบอกเจ้า
กะหมอนี่เด้ เขามาง่ายเด้เมือบ้าน
แม่นบ่ลุงผง เขาสิได้เฮือนได้
เออ เขาสิย่อให้ใหม่บ่
เฮ็ดใหม่เลยเนาะ
เออ น้ำบ่อยากเมือบ่
บ่ อยากเมืออยู่แล้ว อยากเมือ
เมือได้อยู่บ่ลุงผง ถามความจริง เมือได้อยู่บ่
เอาได้อยู่บ่
บ่อยากแล้วแต่เจ้า ถ้าข้อยเมือเขายังเว้าพื้นเจ้าอยู่
เว้าบ่ทอง
เขาถามแล้ว
ถามแนวใด
ถามของเขาไปแล้ว
เขาจะเว้าหยังก็เว้ากว่า
เว้าแต่ลาวเนาะ แต่กะบาปลาว
นอนกินมากิน เท่านั้นเอง
สมข่อยอยากนำ แล้วเอาไว้ให้บักพรกินกระเป๋านะ เขาเว้าเป็นเนาะลุงผงนะ นี่แหละอันเราได้เฮือนอยู่หั่นดีแล้ว
เออ เขาอยู่เฮือนแล้ว
หนูนาน่ะฮู้จักความกว่าบักพรอีก มันฮู้จักอาบน้ำอาบในอนามัยตัวเองได้ลุงผงเอ้ย
เออ
เว้าก็เป็น นึ่งข้าวอีกบัดนี้ หนูนาน่ะนึ่งข้าวนึ่งน้ำทองเอ้ย ฮู้จักอันปัดเฮือนนึ่งข้าวแล้วเขาเจ้าเว้า มาเขาเบิ่งคลิปเขาบอกข้อยอันนี้เฮา
เออ
นั่นไหนลุงผง
เออ
ฮู้จักความหนูนาฮะ
ฮู้จักความหัก อยู่กับข่อยหาบ่ปานใด
บ่ มันเฮ็ดอยู่นำเขาเด้อ มันดื้อแต่บ่ทอง
ก็ข่อยอยู่หาดื้อ
ดื้อแนวใดอะ
ดื้อก็ตามภาษาน้องแล้ว ข่อยก็บ่ได้อันดอก บ่ได้ถือสาน้องดอก
มันเด็กน้อยก็ต้องร้อง
ให้มันร้องให้ได้
เว้าสิบ่ ทางรถเว้าแฮง
บาดหืนกะ <laughs> ไล่ตี
ไล่ตีไผ ไล่ตีเจ้า
ข่อยละกับหมู่
หนูนาเด้อ เว้าเป็นลุงผงเอ้ย
เออ
หนูนาน่ะ ฉลาดอยู่ ข่อยแพงมันอยู่ เว้าแวะแวะ มื้อนั้นเฮาถือจักไปกินเนาะ ไปเนาะ มันหิวแฮงเนาะ
เออ
กินแท้กินว่าแม่พาไปเลาะหาอยู่ป่าแม่
ไปหากินแล้วก็ดุ
เราสิได้เฮือนแล้ว
แล้วฮู้พระเจ้าอีก
เออ
เราฮู้จักความเด้อ
คือเรายังไปหามาเจ้าอยู่
เมื่อลุงพงษ์น่ะ
อยู่ป่าแท้ยังหาพื้นมาแล้วอยู่ไกลๆยังย่างไป
เราสะอาดสะอ้างเด้อเราเนาะ
เราอยู่ป่าไกลๆยังอันนั้น ยังไปแบกเอามา เจ้าอยู่ป่าแท้บ่เก็บมาเมีย
ລາວຮູ້ຈັກຄວາມເດ້ ແມ່ນ້ອງທອງ.
ເອີ.
ຜ້າຫົ່ມຜ້າເຫັມລາວ ລາວຕາກ ລາວອາບນ້ຳອາບໃນ. ບອກບັກພອນອາບນ້ຳແດ່ລຸງພົງ ມັນອາບຢູ່ບໍ່?
10-20 ມື້ຍັງບໍ່ໄດ້ປ່ຽນເສື້ອ.
ອາບຢູ່ດອກ.
ອາບ ມັນຄືບໍ່ປ່ຽນເຄື່ອງຫັ້ນ?
ໂອ້ ຄົນແບບນັ້ນເລີຍ.
ບໍ່ບອກມັນເນາະ.
ບອກຢູ່.
ແກະໂລດ.
ໄດ້ ໄດ້ລະ.
ເລ່ນ ກໍຈະເອົາໄປໃຫ້ດອກ.
ເອີ ກໍຄືໄປເກັບຖ່ານກ່ອນ.
ເອີ ກໍໄດ້ເຮົາຢູ່ບໍ່ສອງສອບ ເອົາເງິນໃຫ້.
ບໍ່ໄດ້ດອກ.
ໄດ້ແຕ່ຢາ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ.
ບໍ່ໄດ້ ເອົາ ຊື້ມາກ່ອນ.
ມື້ໜ້າແທ້ເດີ ໃຫ້ໄດ້ 10 ສອບ.
ດັງໝົດແລ້ວວະ.
ຍັງ ຍັງ.
ໃສ່ມືເມຍ
ວາງຢູ່ໃນໃບຕອງເດ້ມັນ. ແນວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. FC ຫາຍ່ອງໆ ໜູນາເດ້ ນ້ອງທອງເນາະ ລາວກໍດື້ຢູ່ເນາະ ຕາມພາສາລາວ ໄລ່ຕີບໍ່? ບັດຢູ່ນຳອັນນັ້ນ ບ່າວນຳມາຖ່າຍແລ້ວ ກູຈັກຂອງ ແມ່ນໃຫ້ແຕ່ສັດເນາະ ໃຫ້ກໍຕ້ອງໃຫ້ຄົນນຳເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາລາກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຄລິບນີ້ເດີ ພໍ້ກັນຄລິບໃໝ່ເດີຈ້າ.